ใจมันงี่เง่าโง่เขลาบอกปัญญาสอนใจให้ฉลาด นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติ หัดเดินจงกรมนั่งภาวนา ระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ นั่งก็ตามยืนก็ตามเดินก็ตาม นอนอยู่ก็ตามหลับคาพุทโธนั่นแหละ พุทโธตัวเดียวนั่นแหละลูกนั่นทำให้ใจฉลาด ลูกต้องเข้าใจนะว่าพุทธพุทโธพุทโธคือผู้รู้ รู้จุดเดียวฉลาดครอบใจโลกธาตุ ผู้ตื่นตื่นจากการหลับไหล หลับแบบไหน หลับหูหลับตาในการทำความชั่ว ผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นเรียกว่าผู้ตื่นตื่นจาก การ ที่จะทำชั่วไม่ทำชั่วอีกตื่นแล้วจะทำแต่คุณงามความดี เรียกว่าผู้ตื่น เบิกบานเบิกบานไม่ทำชั่วแล้วนั่นผู้ที่ไม่ทำชั่วแล้วผู้นั้นเบิกบาน คือไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน ถ้าทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนผู้นั้นไม่เบิกบาน เมื่อสอนใจได้แล้ว ใจก็จะเป็นพุทธะดังที่พูดให้ฟัง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแห่งใจภายใน สง่างามภายในก็ส่งผล แห่งโอภาสความสว่างไสวภายนอก งามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดสง่างามด้วยมีสติ สัมปชัญญะเต็มภูมิ แห่งผู้สง่างามภายในส่งผลภายนอก